ผู้เล่นเกม Genshin Impact ผ่าน Play 4 และ Play 5 มาเติมเงินผ่าน Richman Shop กันเถอะ ฟังทางนี้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำการเติมเงินผ่าน PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 ครับ โดยใช้ร้าน Richman Shop นั่นเอง อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผูก ID กันครับ ก็เข้ามาในเกมผ่านเกมเพย์ของเราได้เลยนะครับ ไปที่หน้าตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่บัญชี จากนั้นทำการผูก ID มิโฮโยนะครับ โดยการกรอกอีเมลของเราที่ต้องการจะผูกนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการส่งรหัสผ่านยืนยันตัวตน 6 หลักนะครับผมส่งไปทางอีเมล เราก็ก๊อปจากอีเมลเนี่ยมาใส่นะครับผม จากนั้นเราก็ตั้งรหัสผ่านของเรา แล้วก็ติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขของเกมนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการผูก ID ของเพื่อนๆใน PlayStation กับเกม Genshin Impact ในเวอร์ชันที่เป็น PC หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เวอร์ชันที่เป็นโทรศัพท์ iPad ต่างๆเนี่ยเล่นด้วยกันได้ทั้งหมดเลยครับ วันนี้อยากจะเล่นในเกม Play ก็เล่นได้ วันนี้อยากจะเล่นในคอมก็เล่นได้ หรือว่าอยากจะเล่นใน iPad ก็เล่นได้หมดเลยครับ คราวนี้นะครับเราอยากจะเติมเงินล่ะทำยังไงกันดี ก็จะเป็นการเติมเงินในเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน PC หรือว่าเวอร์ชันคอมหรือว่า iPad โทรศัพท์ต่างๆนะครับ โดยการก๊อป UID ของเรานะครับ แล้วก็ไปเติมกับ Richman Shop ได้เลยครับก๊อปเพียงแค่ UID เท่านั้นเลยครับ ไม่ต้องให้ ID Password เลย ป้องกันการที่ ID Password ของเราเนี่ยรั่วไหลลงไปในโซเชียลนะครับ ไม่โดนแฮ็กแล้วก็ไม่โดน refund แน่นอนครับ ซึ่ง Richman Shop เนี่ยเขาสามารถเติมผ่านเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ ไม่ต้องไปกรอก ไม่ต้องยืนยันตัวตนอะไรกับใครเลย เข้าเว็บไซต์ Richman Shop ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปเติมเงินได้เลยครับ ซึ่งเมื่อเติมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพชรที่เป็น Genesis Crystal นะครับผม จะแสดงเฉพาะในเวอร์ชันที่เป็นมือถือหรือว่าในคอมเท่านั้นนะครับผม หากต้องการใช้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำการแลกจาก Genesis Crystal นะครับไปเป็น Primo Gem นะครับผม ก็แลกผ่านมือถือกับในคอมให้เสร็จก่อนเลยนะครับผม จากนั้นครับเราก็กลับมาเล่นใน PlayStation ที่เรารักได้เลยครับผม นั่นก็เป็นวิธีการผูก ID miHoYo ในเวอร์ชัน PlayStation นะครับกับเวอร์ชันอื่นๆ และการเติมเงินผ่าน Richman Shop ที่ผมเอามาฝากกันครับสำหรับคลิปนี้ผมสึๆแล้วก็ Richman Shop ก็ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.